สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์ สมภวุฒิ
ผมนายเจษฎา บุญเดชินครับ
วันนี้เรามาสำรวจกอไผ่นะครับ
ไผ่นะครับ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Bambusa multiplex ชื่อวงศ์ Poaceae ชื่อสามัญ Ericea bamboo มีชื่อพื้นเมืองว่า ไผ่สร้าง ไผ่เชียงไพร ไผ่สร้างไพร เพก เป็นพืชชนิดไม้พุ่มครับ ลักษณะทั่วไป เป็นไผ่เป็นกอ ลำต้นตั้งตรงกลม เป็นทรงกระบอกรวง ขนาด หนึ่งถึงสี่จุดห้า เซนติเมตรครับ ผิวเกลี้ยง สีเขียว ไม่มีหนาม เนื้อแข็ง มีข้อปล้องชัดเจน แต่ละปล้องยาวขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร มีเหง้าใต้ดินสั้น ไม่ทอดขนานไปทางระดับ
ใบ ใบเดี่ยว เรียงสลับสองแถว ใบรูปหอก กว้าง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ยาว สองจุดห้า ถึง สิบห้า เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบเรียบคม แผ่นใบสีเขียว มีกาบหุ้มลำต้น หนา แข็ง ไม่แนบชิดลำต้น หลุดร่วงไปเมื่อแก่ ยอดกาบหนา แข็ง มักมีขนคาย ทั้งด้านในมีติ่งกาบ เห็นชัดเจน ตอนปลายกาบที่ตรงต่อกับใบจะมีลิ้นใบ การใช้งานด้านภูมิทัศน์ ทรงพุ่มสวย ปลูกเป็นฉากหลัง บังสายตา เป็นแนวรั้วกันลม ปลูกตามแนวทางเดินหรือถนนขนาดเล็กในสวนสาธารณะหรือรีสอร์ท ประโยชน์ใช้ทำกระดาษ ทำเครื่องจักสาน ทำบันได โป๊ะ แม่บันได และทำเฟอร์นิเจอร์ หน่อนำมาปรุงอาหารได้หลายวิธีเช่นนำมาแกง ต้ม ผัด และดองใส่น้ำพริก ยำหน่อไม้ ลำต้นเรียวเหมาะสำหรับเป็นคันเบ็ดได้ กลุ่มของข้าพเจ้า ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ